เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เก็บข่าวเล่าเรื่องเมืองสุพรรณประจำเดือนสิงหาคม 2564 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ และสวทสุพรรณบุรีร่วมกันนำเสนอครับ
เริ่มกันที่ 1 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมพิธีบวงสรวงและตรวจเยี่ยม โรงพยาบาลสนาม ระดับอำเภอ บางประม้า ที่วัดสวนหงส์
4 สิงหาคม นายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และสสจังหวัดสุพรรณบุรี ประชุมติดตามสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในพื้นที่สุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมประชุมด้วย
5 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดโรงพยาบาลสนามระดับอำเภอ ที่อาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีอำเภอสามชุก และโรงพยาบาลสนามระดับอำเภอ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด่านช้างอำเภอด่านช้าง เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามอำเภอหนองยะไซ พร้อมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
6 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รับมอบเตียงกระดาษจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี และรับมอบเครื่องนอน อุปกรณ์การแพทย์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและน้ำดื่มจากภาคเอกชน เพื่อใช้ในโรงพยาบาลสนาม
9 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะ ตรวจเยี่ยมอาคารมาศรีโรงพยาบาลระดับอำเภอ วัดบ้านดงน้อยอำเภออู่ทอง พร้อมรับมอบอาคารจากครอบครัวมาศรีรับมอบเตียง วิดีโออินเตอร์คอม พัดลม และน้ำดื่มจากภาครัฐและภาคเอกชน ช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รับมอบอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสระยายโสมอำเภออู่ทอง ที่ได้รับความเสียหายจากอัคคีภัย เพื่อส่งมอบให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่น เทศบาลตำบลสระยายโสม โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณซ่อมแซม จากคณะนักศึกษา หลักสูตร ประกาศนียบัตรชั้นสูง การบริหารเศรษฐกิจสาธารณะ รุ่น 19 สถาบันพระปกเกล้า
11 สิงหาคม นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้แทนมูลนิธิบรรหารแจ่มใสศิลปอาชา สส.จังหวัดสุพรรณบุรี และกลุ่มบริษัทหลักเมือง มอบชุด PPE และรถเก็บตัวอย่างตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย ให้แก่ทางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีรับมอบ วันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 76 จังหวัดประจำปี 2564 เลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และบุคลากรทางการแพทย์ณโรงพยาบาลสนาม ศูนย์ห่วงใยคนสุพรรณแห่งที่ 2 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสุพรรณบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา 12 สิงหาคม 2564
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะตรวจเยี่ยมจุดจำหน่ายกุ้งและสินค้าการเกษตรที่บริเวณริมถนนมาลัยแมนช่วงแยกหอนาฬิกาถึงทางเชื่อมถนนสุพรรณบุรีชัยนาท 340 อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19
12 สิงหาคม ที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างด้านหลังศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนางนภัสสร สุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 โดยจัดทำอาหารกล่องจำนวน 220 ชุดมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสุพรรณแห่งที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอำเภอเดิมบางนางบวชจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พักรอตำบลหัวนาอำเภอเดิมบางนางบวชพร้อมให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่
17 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่ตรวจติดตามการเพิ่มเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลบางปลาม้าพร้อมกันนี้นำเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูงจากกองทุนคนมหาดไทยร่วมทุกข์ร่วมสุขช่วยเหลือประชาชนจากภัยโควิด -19 มอบให้โรงพยาบาลบางปลาม้าเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของทีมแพทย์และพยาบาลช่วงบ่ายที่บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องนอนเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องอุปโภคจากภาครัฐภาคเอกชนเพื่อนำไปใช้ในโรงพยาบาลสนาม
18 สิงหาคม ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้โอวาทและเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปี ซึ่งเป็นนักกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี 2 คน และโค้ชอีก 2 คน รวมเป็น 4 คน ที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลก ณ กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน
19 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยและศูนย์แรกรับ ATK บวกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางขนาด 150 เตียงที่อาคารศูนย์กีฬาโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี
20 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการแถลงข่าวสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ประจำสัปดาห์ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัด
23 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมประชุมเพื่อสรุปผลและถอดบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2564 ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุม
24 สิงหาคม ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะปล่อยขบวนรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย พร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อออกตรวจเชิงรุกหาเชื้อโควิด -19 ทุกอำเภอ ช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะตรวจเยี่ยมความพร้อมโรงพยาบาลสนามอู่ทอง เทศบาลตำบลบ้านดอน ขนาด 119 เตียง
25 สิงหาคม ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดรับมอบชุดตรวจ ATK จำนวน 100,000 ชุดจากนายบุญชูจันทร์สุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อนำไปใช้ในการตรวจค้นหาผู้ป่วยโควิด -19 เชิงรุกทุกอำเภอ
ปิดท้ายกันที่ 27 สิงหาคม นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรและปิดการอบรมรูปแบบออนไลน์ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี
ขอขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ